สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะคะ สู่รายการ Living Life นะคะ วันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันนะคะ ผ่านทางพระธรรมโยชูวาบทที่ สิบสี่ หนึ่งถึงสิบห้า กับดิฉัน อรนุช ตรีสุโกศลค่ะ
โยชูวาบทที่สิบสี่ ข้อหนึ่งถึงสิบห้า
ต่อไปนี้เป็นส่วนมรดกที่ประชาชนอิสราเอลได้รับในแผ่นดินคานาอัน ซึ่งเอเลอาซาปุโรหิตและโยชูวาบุตรนูน และหัวหน้าสกุลของเผ่าคนอิสราเอลได้แจกจ่ายให้แก่เขา พวกเขาจับฉลากแบ่งมรดกกันในระหว่างคนเก้าเผ่าครึ่ง ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาทางโมเสส เพราะโมเสสได้ให้มรดกแก่สองเผ่าครึ่งทางฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนแล้ว แต่ท่านไม่ได้แบ่งให้พวกเลวี เพราะว่าพงศ์พันธุ์ของโยเซฟมีสองเผ่า คือมนัสเสและเอฟราอิม พวกเลวีไม่มีส่วนแบ่งในแผ่นดินนั้น ได้แต่เมืองต่างๆที่จะเข้าอาศัยอยู่ กับทุ่งหญ้ารอบเมืองสำหรับฝูงปศุสัตว์และทรัพย์สินของเขาเท่านั้น คนอิสราเอลได้แบ่งที่ดินกันตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาไว้กับโมเสส แล้วคนยูดาห์มาหาโยชูวาณเมืองกิลกาล และคาเล็บบุตรเยฟุนเนชาวตระกูลเคนัส ได้กล่าวแก่ท่านว่า ท่านทราบเรื่องซึ่งพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสคนของพระเจ้าที่คาเดชบาราเนีย เกี่ยวกับท่านและข้าพเจ้าแล้ว เมื่อโมเสสผู้รับใช้ของพระยาเวห์ใช้ให้ข้าพเจ้าไปจากคาเดชบาราเนีย เพื่อสอดแนมดูแผ่นดิน ข้าพเจ้ามีอายุ สี่สิบ ปี ข้าพเจ้าได้นำข่าวกลับมาแจ้งแก่ท่านตามความคิดเห็นของข้าพเจ้า แต่ส่วนพี่น้องซึ่งขึ้นไปพร้อมกับข้าพเจ้าได้ทำให้ประชาชนเสียใจ แต่ข้าพเจ้าได้ติดตามพระยาเวห์พระเจ้าของข้าพเจ้าอย่างสุดใจ ในวันนั้นโมเสสได้สาบานว่า แท้จริงแผ่นดินซึ่งเท้าของท่านได้เหยียบย่ำไปนั้น จะตกเป็นมรดกของท่านและของบุตรหลานของท่านสืบไปเป็นนิจ เพราะว่าท่านได้ติดตามพระยาเวห์พระเจ้าของข้าพเจ้าอย่างสุดใจ และบัดนี้ ดูสิ พระยาเวห์ยังทรงให้ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่ตลอด สี่สิบห้า ปีนี้ ดังที่พระองค์ตรัสไว้ ตั้งแต่พระยาเวห์ตรัสเช่นนี้แก่โมเสส เมื่อคนอิสราเอลเดินทางอยู่ในถิ่นทุรกันดาร และนี่แน่ วันนี้ข้าพเจ้ามีอายุ แปดสิบห้า ปีแล้ว ข้าพเจ้ายังมีกำลังแข็งแรง เช่นเดียวกับวันที่โมเสสใช้ให้ข้าพเจ้าไป กำลังของข้าพเจ้าในการทำศึกสงครามหรือออกไปและเข้ามา เดี๋ยวนี้ก็เป็นเหมือนครั้งนั้น เพราะฉะนั้นขอมอบแดนเทือกเขานี้ ซึ่งพระยาเวห์ตรัสในวันนั้นให้แก่ข้าพเจ้า เพราะท่านได้ยินในวันนั้นแล้วว่า คนอานาคอยู่ที่นั่น มีเมืองใหญ่ที่มีกำแพงล้อมอย่างเข้มแข็ง บางทีพระยาเวห์จะสถิตกับข้าพเจ้า และข้าพเจ้าก็จะขับไล่เขาออกไปได้ ดังที่พระยาเวห์ตรัสไว้แล้ว แล้วโยชูวาก็อวยพรท่านและยกเมืองเฮโบรนให้คาเล็บบุตรเยฟุนเนเป็นมรดก เฮโบรนจึงตกเป็นมรดกแก่คาเล็บบุตรเยฟุนเน ตระกูลเคนัสจนทุกวันนี้ เพราะว่าท่านติดตามพระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลอย่างสุดใจ เมืองเฮโบรนนั้นแต่เดิมมีชื่อว่าคิริยาตอาราบา อาราบาคนนี้เป็นคนใหญ่โตที่สุดในคนอานาค แผ่นดินจึงได้สงบจากการศึกสงคราม
สำหรับในพระธรรมโยชูวานะคะในบทที่ สิบสี่ ข้อ หนึ่งถึงสิบห้า นะคะได้กล่าวถึง สอง ประเด็นค่ะ ประเด็นแรกก็คือการแบ่งดินแดนทางตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดนค่ะ คือดินแดนคานาอันให้กับคนอิสราเอลเผ่าต่างๆ และประเด็นที่สองนะคะคือการให้เมืองเฮบโรนกับ ชายหนุ่มที่ชื่อว่าคาเล็บนี่เองนะคะ เรื่องแรกนะคะเราจะมาดูด้วยกันก็คือว่าพระธรรมตอนนี้เนี่ยในข้อ หนึ่งถึงข้อห้านะคะได้บอกกับเราว่าดินแดนได้ถูกแบ่งให้กับเผ่าต่างๆของชนชาติอิสราเอล และในข้อสองได้บอกว่าให้มีการจับฉลากแบ่งมรดกกัน งั้นการแบ่งมรดกโดยการจับฉลากนะคะ พระคัมภีร์ได้อธิบายไว้น่าสนใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการนี้เป็นวิธีการที่ผ่านปุโรหิตชั้นสูง โดยการใช้หินนะคะ ชื่อว่าอุริมและทูมิมค่ะ การเลือกสรรโดยวิธีการนี้จะอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า ครั้งแรกที่มีการพูดถึงนะคะ อุริมและทูมิมเนี่ยในพระคัมภีร์ได้ระบุไว้ในพระธรรมอพยพนะคะบทที่ ยี่สิบแปด ข้อ สามสิบ นะคะ อุริมเนี่ยเป็นภาษาฮีบรูแปลว่าส่องแสงกล้า และทูริมนะคะเป็นภาษาฮีบรูเช่นกันแปลว่าความสำเร็จสมบูรณ์ค่ะ คำว่าฉลากก็มีความหมายถึงหินหรือกรวดหยาบๆก้อนเล็กๆนะคะ ถูกนำมาใช้สำหรับทอดฉลากเพื่ออะไรคะ เพื่อค้นหาน้ำพระทัยของพระเจ้าที่เฉพาะเจาะจงในเหตุการณ์นั้นๆนะคะ สำหรับเผ่าเลวีนะคะ ถูกแยกออกจากการจัดตั้ง สิบสอง เผ่า ฉะนั้นพงเผ่าของโยเซฟจะถูกจัดออกเป็นสองเผ่าแทนก็คือเผ่ามนัสเสและเผ่าเอฟราฮิมค่ะ ส่วนคนเลวีไม่ได้ดินแดนเป็นมรดกนะคะ คนเลวีจะได้รับส่วนแบ่งของพวกเขาเป็นหัวเมืองต่างๆ ที่จะไปอาศัยอยู่ และได้ทุ่งหญ้าสำหรับดูแลฝูงสัตว์ โยชูวาค่ะได้ทำหน้าที่สานต่อจากโมเสสซึ่งพวกเราทราบกันดีนะคะว่าโยชูวาเป็นผู้นำรุ่นต่อไปที่พระเจ้าทรงประทานให้ต่อจากโมเสสโยชูวาได้แบ่งสรรที่ดินค่ะให้กับชาวอิสราเอลตามที่พระเจ้าทรงบัญชาไว้ให้กับโมเสสทุกประการในพระคัมภีร์ได้ย้ำชัดนะคะว่าโยชูวาได้ทำตามพระบัญชาที่พระเจ้าให้ไว้กับโมเสสทุกประการ โยชูวาได้ทำตามคำสั่งหรือทำตามพระบัญชาของพระเจ้าเป็นอย่างดี สิ่งหนึ่งค่ะที่เราเห็นจากชีวิตของโยชูวาก็คือว่าพระเจ้าทรงตั้งให้โยชูวาเป็นผู้นำชนชาติของพระเจ้าในโยชูวาบทต้นๆนะคะเราจะเห็นว่าพระเจ้าทรงบอกกับโยชูวาว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญอย่ากลัวเลยเราอยู่ด้วยเราอยู่กับโมเสสมาอย่างไรนะเราก็จะอยู่กับเจ้าเช่นนั้นเหมือนกัน งั้นพระเจ้าทรงอยู่กับโยชูวา ตลอดระยะเวลาในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้ามางั้นพระเจ้าให้ความมั่นใจกับโยชูวาค่ะนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราเห็นจากชีวิตของโยชูวาแต่ น่าแปลกนะคะว่า ชีวิตของเนื้อโยชูวาเนี่ยเราเห็นจากพระธรรมตอนนี้ก็คือว่าเราเห็นว่าเอ๊ะเพราะอะไรพระเจ้าจึงเลือกโยชูวาเป็นผู้นำเนื้อชีวิตตอนนี้ของพระธรรมโยชูวาในตอนนี้ทำให้เราเห็นว่าชีวิตของโยชูวาที่ทำตามพระบัญชาของพระเจ้าแบบครบถ้วนขีดเส้นใต้นะคะชีวิตของโยชูวาที่ทำตามพระบัญชาของพระเจ้าแบบครบถ้วน โยชูวาเขาได้ถวายชีวิตของเขาเองในการรับใช้พระเจ้าตั้งแต่อยู่กับโมเสสค่ะ องค์เจ้านายสูงสุดของโยชูวาก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่เพียงองค์เดียวฉะนั้นสิ่งที่โยชูวาจะทำก็คือรับใช้ทุกอย่างที่เป็นพระบัญชาของพระเจ้า เช่นเดียวกันกับเรานะคะพี่น้องถ้าเรารับใช้พระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อ เราก็ต้องฟังเสียงเจ้านายของเราก็คือเสียงของพระเจ้าและต้องทำในสิ่งที่พระองค์ทรงบัญชาหรือสั่งให้ทำ มีสิ่งใดในขณะนี้นะคะที่พระเจ้าทรงมอบหมายให้กับพี่น้องได้ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าอยู่ขอให้พี่น้องได้ทำอย่างสัตย์ซื่อและเต็มกำลังที่พระองค์ทรงมอบหมายให้เราทำทุกประการอย่างดีและครบถ้วน เรื่องที่สองค่ะที่เป็นบทเรียนจากพระธรรมในตอนนี้ก็คือการมอบเมืองเฮบโรนให้กับคาเล็บนะคะคาเล็บได้ทวงสิทธิที่ดินที่โมเสสได้เคยสัญญาเอาไว้คาเล็บเป็นใครนะคะคาเล็บเป็นหนึ่งในผู้สอดแนมสิบสองคนที่ถูกส่งไปสอดแนมเพื่อดูแผ่นดินคานาอันที่เป็นแผ่นดินแห่งพันธสัญญาปรากฏว่าผู้สอดแนมสิบคนค่ะกลับมาด้วยความคิดทางด้านลบว่าอย่าไปเลยดินแดนนี้อันตรายผู้คนตัวใหญ่น่ากลัว แต่คาเล็บกลับมาบอกว่าพวกเราสามารถเอาชนะได้แม้ว่าชนชาติที่เราเข้าไปสอดแนมดูนั้นจะมีรูปร่างใหญ่โตก็ตามแต่คาเล็บกลับวางใจในพระเจ้าค่ะและมั่นใจในพระสัญญาของพระเจ้าว่าจะมอบดินแดนแห่งพันธสัญญาให้กับอิสราเอล คาเล็บค่ะเป็นชายผู้ที่มีความเชื่อในพระเจ้าอย่างหมดใจ ชีวิตของคาเล็บซื่อสัตย์กับพระเจ้าและเพราะความเชื่อนี้เองพระเจ้าจึงทรงสัญญาว่าจะประทานที่ดินให้เป็นมรดกส่วนตัวแก่เขา ในตอนที่คาเล็บ เข้าไปในดินแดนที่สอดแนม มีอายุประมาณ สี่สิบ ปีค่ะและในพระคัมภีร์ในข้อที่ สิบ ตอนนี้ได้บอกไว้ว่าคาเล็บมีอายุ แปดสิบห้า ปีแล้วแสดงว่าช่วงเวลา สี่สิบห้า ปีเป็นช่วงเวลาที่เขารอคอยพระสัญญาของพระเจ้าและเขาดำเนินชีวิตกับพระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อและในที่สุดคาเล็บก็ได้รับดินแดนที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ประทานให้กับเขาเป็นมรดกส่วนตัวคือเมืองเอชโบรนซึ่งเป็นเมืองที่คาเล็บได้เหยียบเข้าไปสอดแนมเมื่อ สี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา พี่น้องคะ ที่คาเล็บได้รับมรดกเป็นดินแดนที่พระเจ้าทรงสัญญาให้เพราะคาเล็บมีชีวิตที่ซื่อสัตย์และดำเนินกับพระเจ้าติดตามพระองค์อย่างสุดหัวใจ งั้นชีวิตของคาเล็บค่ะเป็นพระพรหนุนใจให้กับเราทั้งหลายได้มากว่าการดำเนินชีวิตที่สัตย์ซื่อกับพระเจ้าชีวิตที่เต็มไปด้วยความเชื่อ น่าจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเรา เมื่อเราสัตย์ซื่อกับพระเจ้าพระองค์ก็พร้อมที่จะอวยพรชีวิตและครอบครัวของเราอยู่เสมอ และในพระธรรมตอนนี้ได้บอกเพิ่มกับเราอีกด้วยนะคะว่าให้เราได้เห็นถึงชีวิตที่อุทิศถวายตัวของคาเล็บ อายุไม่ได้เป็นอุปสรรคค่ะการรับใช้ของคาเล็บนั้นไม่ว่าเขาจะมีอายุ มากน้อยเพียงใดก็ตามเขายังสามารถรับใช้พระเจ้าได้อยู่ แม้ว่าตอนนี้เขาไม่ได้เป็นวัยหนุ่มที่มีร่างกายกำยำแข็งแรง ตอนนี้ร่างกายเขาอาจจะอ่อนแรงไปตามวัยแต่หัวใจการรับใช้ของเขายังหนุ่มเสมอในข้อ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ได้บอกกับเราว่าเขายังมีกำลังแข็งแรงดังตอนที่อยู่กับโมเสสเขาจะไปทำสงครามกับคนอานาคที่รูปร่างใหญ่โตคนอานาคนะคะยังอยู่ในดินแดนที่เป็นมรดกที่คาเล็บได้รับเขาจำเป็นต้องต่อสู้และขับไล่คนอานาคออกไปแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นจากชีวิตของคาเล็บก็คือเขาไม่กลัวที่จะต่อสู้กับคนอานาคเพราะเขารู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยเขาให้เอาชนะคนอานาคได้ งั้นความเชื่อมั่นคงในพระเจ้า เป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิตคริสเตียนของเราค่ะ วันนี้มีสิ่งใดที่เป็นอุปสรรคอยู่ข้างหน้าวันนี้เราเห็นคนอานาคในชีวิตของเราใหญ่เกินกว่าพระเจ้าหรือไม่อยากขอเชิญชวนให้กับพี่น้องนะคะที่จะมีชีวิตและได้รับการหนุนน้ำใจเหมือนชีวิตของชายผู้สัตย์ซื่อที่ชื่อว่าคาเล็บเขาไม่กลัวอุปสรรคที่อยู่ตรงหน้าเขาไม่กลัวอันตรายที่เกิดขึ้นเพราะเขาเห็นพระเจ้าที่เขาเชื่อยิ่งใหญ่กว่าอุปสรรคปัญหานั้นขอพระเจ้าหนุนใจให้พี่น้องที่ออกไปด้วยกำลังที่มาจากพระเจ้าไม่หวั่นไหวแม้ว่าจะเจอกับสิ่งใดเพราะพระเจ้าของเราใหญ่กว่าอุปสรรคและปัญหาเหล่านั้นเสมอวางใจในพระเจ้าค่ะ ขอให้เรามีโอกาสร่วมใจร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ ข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายสรรเสริญและขอบคุณพระองค์และขอบคุณพระเจ้าที่เห็นถึงทั้งชีวิตของโยชูวาที่เขาสัตย์ซื่อในพระเจ้า และชีวิตของคาเล็บเองที่ดำเนินชีวิตติดตามกับพระองค์ข้าแต่พระเจ้า บางครั้งเราอาจจะมองว่าอุปสรรคปัญหานั้นอยู่ข้างหน้าช่างยิ่งใหญ่ แต่เราลืมไปว่าเรามีพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่กว่าเป็นร้อยเป็นพันเท่าสถิตอยู่กับเรา ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพรชีวิตในทุกย่างก้าวของเราที่จะดำเนินชีวิตด้วยความสัตย์ซื่อ แล้วก็มั่นใจว่าพระเจ้าทรงช่วยและอยู่กับเราเสมอ ให้เรามีชีวิตเหมือนกับคาเล็บตลอดชีวิต แปดสิบ กว่าปีของเขาที่เขาดำเนินมากับพระเจ้า เขาไม่เคยสั่นคลอนในความเชื่อ เขาไม่เคยกลัวสิ่งใด เพราะพระเจ้าทรงอยู่กับเขา ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพรชีวิตของเรา วันนี้หากมีพี่น้องท่านใดต้องเจอกับอุปสรรค ต้องเจอกับการตัดสินใจ การรอคอยหรือมีความกลัวอยู่ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดให้กำลัง และรู้ว่าไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าทำไม่ได้ พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดประทาน และก็อวยพรให้กับเราทั้งหลายด้วย เราทั้งหลายจึงอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน